ต้องการทำป้ายตัวอักษรตัวเล็กๆนะครับ แล้วมีปัญหาว่าหาไฟไม่ได้ สีแปลกๆนะครับ ทีนี้จะแก้ปัญหายังไงคลิปนี้เรามีคำตอบนะครับ สวัสดีครับ หากเพื่อนๆหรือคุณลูกค้าต้องการทำป้ายตัวอักษรนะครับ ไฟออกหน้าหรือออกหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเป็นไฟแบบสีแปลกๆ สี พิสดารหน่อย ซึ่งงานป้ายตัวอักษรตัวเล็กๆพวกนี้ ไฟเนี่ยมันจะมีแค่ไฟสีขาวกับไฟสี warm มันจะไม่มีไฟสีแปลกๆ ผมเน้นย้ำนะครับว่าตัวเล็กๆนะ แต่ถ้าตัวใหญ่ๆ ไฟแท่งใหญ่มันมีอยู่แล้วนะฮะ แต่ถ้าตัวเล็กๆ ตัวระดับตัวเนี่ยแค่นี้ตัวอักษรตัวแค่นี้ตัวเล็กๆอ่ะ5เซน6เซน7เซน8เซนพวกนี้แล้ว มีโจทย์ว่าต้องการให้ไฟมันออกด้านหลัง แล้วมีโจทย์เบิ้ลเข้าไปอีกทีว่า สีต้องการเป็นสีที่ไม่ใช่สีขาวไม่ใช่สี warm นะครับ ทีนี้มันจะทำยังไงก็คลิปนี้ตามมาดูนะครับ โอเค เผื่อว่าใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไรแต่ว่าผมพอดีมันมีงานตัวนี้เข้ามา ผมก็เลย เอามาไลฟ์ให้เพื่อนๆดูแล้วกันเผื่อได้ประโยชน์นะครับ ใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่ามาว่าผม แต่ถ้าใครยังไม่รู้ก็ เผื่อไว้ประดับความรู้ได้ เพราะว่าพวกความรู้พวกนี้ผมก็ดูมาอีกทีหนึ่งนะครับ มี พรรคพวกสมัยก่อนเคยบอกเคย แจ้งกันเอาไว้ เราก็จำกันมานะครับ แล้วก็เอามาเผยแพร่ให้ทุกคนได้รับรู้กันนะครับ โอเค <coughs> คืองานตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าผมซูมให้ดูนะครับ สมมุติว่างานตัวหนังสือของเราเนี่ย ตัว A นะครับ I N I N T R E N D นะครับ Intrend ละกันง่ายๆครับ ไม่มีอะไร สมมุตินะเป็นงานตัวหนังสือ ตัวเนี้ยสมมติตัวอักษรเนี่ยสูงอยู่ที่8เซนนะครับผม ขยาย ความสูงให้ได้8เซนก่อน ทีนี้ไอ้8เซนเนี่ยก็ต้องบอกไว้ก่อนว่า ไฟของ LED เนี่ยโดยทั่วไปถ้าเป็นไฟสี มันจะเป็นแท่งแบบแท่งใหญ่ ยาว7เซนสูง1เซน ทีนี้ถ้าไฟพวกสีพวกเนี้ยมันเป็นแท่งใหญ่ถามว่าถ้าเกิดงานเราเป็นงานตัวเล็กล่ะเราก็ยัดมันไม่ลงสมมติผมจะทำขนาดของแท่งไฟให้ดูนะแท่งไฟปกติเลยนะทุกท่าน อันนี้คือแท่งไฟปกติ นะครับ ตัวสีผมใส่เป็นสีอะไรให้ดูอะสีน้ำเงินแล้วกัน สีฟ้าดีกว่า สีฟ้าเนี่ยคือแท่งไฟปกตินะครับ ส่วนแท่งไฟไซส์กลางเนี่ยก็คือ1เซนมันจะคูณประมาณ 3.5 ไอตัวไซส์กลางตัวเนี้ย ไซส์กลางนะครับผมใส่เป็นอีกสีหนึ่งให้ดูแล้วกันสีเขียวแล้วกัน นะครับ ส่วนไซส์จิ๋วเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนิ้วหนึ่งคูณ7มิล .7 แล้วก็ 2.5 ผมใส่เป็นสีให้ดูอีกสีหนึ่งไป สีอะไรดีสีส้มไป อย่างเงี้ยนะครับงานตัวอักษรไฟออกหลัง เดี๋ยวผมทำเป็นภาพตัดให้ดูนะ ภาพตัดของเขาเนี่ยก็คือสมมติตัวหนังสือเรายกขอบ3เซน ใช่ไหมครับ3เซนแล้วก็ความสูงตัวอักษรเนี่ย8เซน เนี่ยตัวหนังสือเนี่ยถ้ามองด้านข้างมันจะแบบนี้นะครับแล้วก็ ตัว งานที่เราจะทำอะคริลิกสวมหลังมันก็จะสวมแบบ ปกติสวมแบบนี้ใช่ไหม สวมอยู่ข้างใน ใช่ไหมแล้วก็อีกตัวหนึ่ง อยู่ข้างนอกใช่ไหม ตัวนี้กับตัวนี้ก็ เป็นอะคริลิก ถ้าเกิดว่าดูแล้วงงๆก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เพราะว่าอันนี้ผมทำบ่อยผมก็เลย ทำง่ายแต่ถ้าบางคนไม่เคยทำนี่งงเป็นไก่ตาแตกเหมือนกันนะครับมันจะดูแล้วมันจะยาก อันนี้ผมพูดแบบด้วยความรวดเร็วแล้วกันเพราะว่าบางคนก็รู้เยอะแล้วนะครับแต่บางคนยังไม่รู้ก็อันนี้เป็นงานอะคริลิกสวมหลังนะครับ ไฟจะออกที่สันอะคริลิกตรงนี้นะครับแต่เผอิญกรณีว่า ลูกค้าเนี่ยต้องการไฟเป็นสีชมพูนะครับหรือไฟเป็นสีส้มหรือไฟเป็นสีอะไรก็ได้ที่มันเป็นสีพิสดารนะครับ สีแปลกๆอ่ะเพื่อนๆอย่างเงี้ย ผมให้ดูออกชมพูชมพูหน่อยละกัน เนี่ยไฟอ่ะต้องการไฟเป็นสีชมพูนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่า เราจะใช้เป็นไฟแท่งใหญ่ใส่เข้าไป ถามว่าใส่ได้ไหม มันใส่ได้เฉพาะตัวแรกตัวเดียวส่วนตัวอื่นไฟมันก็ใส่ไม่ได้ อย่างเงี้ยมันก็ใส่ได้ไม่ cover ทั้งหมดอย่างเงี้ยโค้งก็ใส่ไม่ได้ นึกออกไหมฮะมันก็ติดถูกต้องไหมฮะตัว D ก็ติดเห็นไหมฮะ บางท่านก็จะบอกว่าเอ้าแล้วทำไม ไม่เอาเป็นไฟ ตัวนี้ ใส่เข้าไป อันนี้ใส่เป็นไฟสีชมพูนะครับแล้วก็ตัวนี้ใส่เป็นไฟสี ขาวไปนะครับคือเวลาที่ผมเรียงไฟเนี่ยอันดับแรกเลย ถ้าเกิดต้องการให้มันชัวร์ 100% เลยเนี่ยไฟเนี่ยต้องใช้ไฟชนิดเดียวกันทั้งหมด ยัดอยู่ในตัวหนังสือนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไอ้ตัวนี้ใช้ไฟใหญ่ตัวนี้ใช้ไฟเล็กตัวนี้ใช้ไฟนั่นไฟนี่พอเวลามันเปิดออกมาพร้อมกันแล้วมันจะขึ้นเป็นด่างๆมันจะสีมันจะไม่เหมือนนะครับ ทีนี้ หลักการของผมเนี่ยคือผมก็ เอาง่ายๆป้ายเนี่ยมันมีตัวหนังสืออยู่แล้วก็มีไซส์กลางแล้วก็มีไซส์ใหญ่ผมก็ ใช้เป็นไฟไซส์ เล็กไปหมดเลย เอ้ยใช้เป็นไฟโทษทีตัวหนังสือตัวเล็กเนี่ยผมใช้เป็นไฟไซส์จิ๋วนะครับส่วนตัวกลางผมใช้เป็นไฟไซส์ใหญ่ ส่วนตัวด้านบนโลโก้ผมใช้เป็นไฟไซส์ใหญ่เหมือนกันแต่ของผมเนี่ยคือที่ตะกี้บอกไปตอนแรกคือถ้าเกิดว่ามันเป็นไฟออกหน้านะไม่แนะนำไม่ใช้แต่ถ้าเป็นไฟออกหลังเนี่ย แล้วจะต้องใช้กรรมวิธีแบบผมเนี่ยอันเนี้ยผมแนะนำว่าให้ใช้ได้ก็คือใช้ไฟผสมเนี่ยใช้สัญญาณขาดขาด โอเคมาแล้วครับ ก็คือหลักการของผมเนี่ยตัวอักษรทุกตัวของผมเนี่ยผมจะเอาไฟเนี่ยเดินเข้าไปข้างในอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะ ทีเนี้ยผมจะเดินเข้าไปข้างในด้านหลังตัวอักษรอยู่แล้วเหมือนกับทุกท่านที่ทุกท่านทำมาแต่ ถ้าเกิดว่าผมยิงออกไปไฟปกติยิงออกไปเนี่ย มันก็จะออกเป็นแสงสีขาวถูกต้องไหมครับ ผมยิงไฟให้ดูเป็นแบบนี้ มันก็จะออกเป็นแสง สีตามไฟไฟสีขาวก็แสงสีขาวไฟสี warm ก็แสงสี warm ถูกต้องไหมครับแบบนี้ ให้ดูชัดๆนะครับ แบบนี้ อย่างเงี้ยคือ เราใช้ไฟสีขาวไฟจิ๋วแล้วเราก็ยิงออกนะครับยิงออกด้านหลังอะคริลิกไปยิงทะลุอะคริลิกไปเลย2ชั้นไปเลยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยตัว อะคริลิกของผมเนี่ยผมก็จะมีสติกเกอร์สีชมพูเนี่ย ผ่านหน้ามันทีหนึ่ง ผมจะใช้สติกเกอร์สีชมพูขวางหน้าตรงนี้ไว้ นะครับ แบบนี้ นะครับเท่ากับว่าเวลาที่ผมปล่อยแสงสีขาวออกไปแล้วเนี่ยนะครับ มันจะมาผ่านกับตัวสติกเกอร์สีชมพูเนี่ยนะครับ พอเวลามันจะหลุดจากสติกเกอร์สีชมพูไปเนี่ยมันเหมือนมันมีการแปลงสีอ่ะมันเปลี่ยน สีของแสงไฟที่เราใช้เนี่ยจากสีขาวเนี่ยพอมันผ่านสีชมพูไปปึ้ง ไอ้ลำแสงที่มันออกมาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสีชมพูไปเลย นึกออกไหมครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย เวลามันออกมาปึ้งมันก็จะกลายเป็น ชมพูไปเลยแบบนี้ไปเลย เห็นไหมอย่างเงี้ย ก็ ในกรณีนี้คือตัวจิ๋วนะทุกท่าน ตัวอักษรตัวจิ๋วแต่ถ้าเป็นงานตัวใหญ่มีไฟเลยก็โอเคไม่เป็นไรแต่ผม เน้นเอาไว้ว่าตัวเล็กๆไฟเราต้องการความเนียบๆเราต้องการไฟแบบทุกซอกทุกมุมทุกหลืบเราต้องการให้มันทนๆด้วยเราก็ใช้เป็น LED เป็นแท่งเป็นโมดูลแท่งแต่ใช้เป็นแท่งจิ๋วนะครับแล้ว ก็ผมก็ใช้วิธีแบบนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นสติกเกอร์ สีชมพู ทีนี้จะชมพูไหนก็ ทุกท่านก็เลือก เกรดของสติกเกอร์เองเลยครับตามใจของคุณตามใจของทุกท่านเลยนะฮะอย่างเงี้ยพอออกมาปุ๊บสันด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นแสงสีชมพูหมดแล้วนะฮะ งานออกมาก็จะเป็นแบบนี้ถามว่าแท่งกลางใส่ได้ไหมใส่ได้แต่ว่าเนี่ยมัน ความโค้งมันก็จะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ถ้างานอย่างเงี้ยงานตัวเล็กๆแบบเนี้ยผมจะใช้เป็นแท่งเล็กเลยแท่งจิ๋วไปเลย มันจะดูแล้วมันจะเนียนกว่านะครับไม่งงนะครับตัวนี้ก็คือตัวสแตนเลสยกขอบนะครับอันนี้คือภาพตัดด้านข้างมันนะครับทวนให้อีกทีหนึ่ง ภาพตัดนะครับ ส่วนตัวนี้คือไฟ LED ติดด้านหลังมันเลยด้านหลังตัวหนังสือไปเลยนะครับแบบนี้แบบนี้ติดด้านหลังไปเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือตัวอะคริลิกที่ลดเข้ามามิลนึงเพื่อที่จะสวมเข้าไปในตัวอักษรได้นะครับส่วนตัวนี้ก็คือตัวอะคริลิกที่ตัดเท่ากับตัวอักษรสแตนเลสนะครับ แล้วส่วนตัวนี้ก็คือตัวสติกเกอร์สีชมพูที่เวลาเราเปิดไฟสีขาว ผ่านสีชมพูมันก็จะทำให้ ตัวอักษร ของเราเป็นไฟสีชมพูตามที่เรากำหนด เราอยากจะได้เป็นสีม่วงก็สีม่วงเราอยากได้เป็นสีอะไรก็แล้วแต่เราเลยนะครับอันนี้ผมพูดถึงในกรณีที่สีพิสดารนะถ้าเกิดหาได้ก็หาถ้าหาไม่ได้ก็ ใช้แบบวิธีผมแล้วกันอันนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกันนะครับซึ่งงานมันก็จะออกมาแบบนี้นะครับลักษณะไฟก็จะออกมาแบบนี้ อย่างเงี้ยเวลาที่ผมทำเนี่ยผมจะ test ก่อน ผมก็จะ test ว่าจะเอาสีชมพูไหนดีนะครับแบบนี้นะฮะอันนี้คือ test จากด้านหน้าก่อนมองตรงๆนะครับส่วนเวลาผมคว่ำงานออกลงไปแล้วเป็นงานจริงแล้วที่งานจะโชว์ไฟออกหลังแบบนี้แล้วเห็นไหมฮะลำแสงพวกนี้มันก็จะออกมาเป็นสีชมพูชมพูเข้มชมพูอ่อนชมพู ปานกลางแบบเนี้ยนะครับอย่างเงี้ยก็ สามารถเอาไปใช้งานได้นะครับก็ลองดูครับคลิปนี้ เรื่องเล็กๆน้อยๆเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆเผื่อว่าเป็นประโยชน์กับทุกท่านถ้าเกิดว่า คุณลูกค้ากำลังมองหาร้านทำป้ายก็ถ้าเกิดตัวเล็กๆทำไม่ได้ก็ให้ดูคลิปนี้แล้วก็บอกเอาคลิปนี้ส่งให้เขาดูแล้วกันว่าทำแบบนี้นะครับหรือเป็นร้านทำป้ายเจอปัญหาแบบนี้อยู่ก็ เอาคลิปนี้ไปดูก็แก้ปัญหากันตามนี้นะครับ โอเคคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนเดี๋ยว คลิปหน้าเอาเรื่องเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากแล้วกันนะครับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับไปแล้ว